อยากสุขภาพดี รูปร่างดีต้องได้รับสารอาหารอะไรบ้าง จากตารางสารอาหารนะคะ เพื่อนๆควรจะได้รับกรดอะมิโนที่จำเป็นและไม่จำเป็นครบ ยี่สิบ ชนิดจากกลุ่มอาหารโปรตีนค่ะ ควรจะได้รับกรดไขมันจำเป็นจากการทานไขมันดีควรจะทานคาร์โบไฮเดรตในปริมาณที่ไม่มากเกินไป
ว้าว
เพื่อให้เราได้รับน้ำตาลไม่เกิน ยี่สิบสาม กรัมหรือ หก ช้อนชาต่อวัน มีคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองนะคะ ทานกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตหรือได้รับน้ำตาลเกินกว่า หก ช้อนชาต่อวัน เพราะว่ามันมีน้ำตาลแฝงในอาหารต่างๆมากมาย และส่งผลให้คนจำนวนมากเลยค่ะ ตอนนี้อยู่ในสภาวะของการเป็นโรคอ้วนหรือมีไขมันในร่างกายเกินค่ะ และเราควรกินผัก ห้า สีสีละ สองร้อย กรัม ให้ได้รวมแล้ว หนึ่ง กิโลกรัมต่อวันเพื่อให้เราได้รับไฟเบอร์หรือกากใยอย่างเพียงพอในแต่ละวันค่ะ แล้วก็มีสถิตินะคะว่าคนไทยถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ที่กินผักไม่เพียงพอในแต่ละวันค่ะ